สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 24 พฤษภาคม 2562 อยู่กับเรา 3 คนครับ ผมขวัญ ลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับ
ผมปีเตอร์โบ๊ทเจาะลึกเรื่องเชลซีครับ
ผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
ครับมาติดตามบทวิเคราะห์ของฟุตบอลต่างประเทศที่น่าสนใจนะครับ วันนี้หัวข้อของเรานะครับเป็นการนับถอยหลังนะครับอีก 1 สัปดาห์ก่อนเข้าสู่การแข่งขันนะครับรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลถ้วยใหญ่ยุโรป
อืม
ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับจะแข่งขันกันวันที่
ครับ
1 มิถุนายน
อืม
นะเราทราบคู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับลิเวอร์พูล
ครับ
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 นะวันนี้เราจะมาดูซิว่านับตั้งแต่ปิดฤดูกาลพรีเมียร์ลีก
อืมอืม
วันที่ 12 พฤษภาคม ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเกือบ2 สัปดาห์นะครับทั้ง
ครับ
2 ทีมเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อม มีการเข้าแคมป์มีโปรแกรมในการ ฟิตร่างกายยังไงกันบ้าง
อืมเราเท้าความก่อนนะว่าแต่ละทีม
นะครับ
ครับ
เนี่ยเข้ามา
โอ้โห
ถึงรอบชิงได้ยังไง
เขาบอกว่าเป็น2ทีมที่พลิกนรกด้วยการผ่านมาในรอบรองชนะเลิศทั้งคู่เลย
ครับ
ซึ่งเหลือเชื่อมากๆนะครับลิเวอร์พูลเองก็โดนบาร์เซโลนา
อืมอืมอืม
เล่นงานก่อน 3-0 นะครับที่คัมป์นู
ครับ
อืม
แล้วก็เลข 2 กลับมาเล่นที่แอนฟิลด์ชนะ 4-0 พลิกเข้ารอบได้อย่างเหลือเชื่อแล้วแต่ก็ไม่มีใครคิดว่าสเปอร์จะทำได้ติดต่อกันในวันถัดมาเลย
ครับ สเปอร์เนี่ยแพ้อาแจ็กซ์
อ่า ครับ
ในบ้านไปก่อน0-1
ครับ
ครับผม
แล้วก็บุกไปชนะอาแจ็กซ์ได้ 3-2เข้ารอบแบบเหลือเชื่อทั้งสองทีมเลยเออ
อืม
ครับมีเวลาในการเตรียมตัว
ครับ
เท่าๆกัน
อืม
นะครับทีมละ 3 สัปดาห์นะแล้วก็หลังจากนี้เนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายที่มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆแล้ว
ใช่ครับ
ครับ
นะครับอีก1วีคนะก็ต้องบอกว่าการแผนการเตรียมทีม
อืม
ทั้ง2ทีมแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
ครับ
ครับ
นะครับหลังจากที่จบไปทางฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ยเขาบอกว่าปล่อยให้นักเตะพัก 4-5 วัน
อืม
นะก่อนที่จะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วก็เดินทางไปตั้งแคมป์ที่สเปนเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม
คือก็ต้องบอกว่าเหมือนกับกลยุทธ์ที่ทางเจอร์เก้นคล็อปวางเอาไว้เนี่ยอยากให้นักเตะรู้สึกผ่อนคลายก่อนไหมหลังจากที่กรำศึกหนักมาตลอดทั้งฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก
ครับ ใช่อารมณ์แบบชาร์จแบตเอาความผ่อนคลายกลับคืนมานะครับ ในช่วงที่ระหว่างนักเตะ มาที่สเปนแล้วตั้งแต่หลังวันที่
อืม
20 เนี่ย เว็บทางการของลิเวอร์พูลนะครับมีการสัมภาษณ์นักเตะรายวันเลยแบบ
ครับ
ว่าเป็นยังไงการซ้อมที่สเปนได้ประโยชน์อะไรบ้างนู่นนี่นั่นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเยี่ยมมากแบบว่าเพราะว่าก่อนหน้านี้กำศึกมาแบบว่า3วันเตะที3 วันเตะทีมาตลอด3วันเตะทีมาตลอดก่อนฤดูกาลจะปิด
อืมอืม อืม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 
ดังนั้นในมุมของเจนคล็อปคงมองว่าต้องให้นักเตะไปชาร์จแบตเลย
ครับ
อันนี้คือให้อย่างเต็มที่เลย5วันแล้วก็ค่อยมาที่สเปนตั้งแต่วันที่20เป็นต้นมานี่
อืม
อืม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 นะ
อืม นะครับแล้วก็เป็นสถานที่ที่นักเตะลิเวอร์พูลคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
นะครับที่มาเบย่า
ใช่ครับอยู่แถวหาดคอสซาเดโซนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวดูภาพไปเรื่อยๆเมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นแวบๆแล้ว
นะ อืม
ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขา
อืมอืม
อืม
นะครับด้านข้างเป็นทะเลโอ้โหนี่มันอย่างกับวิมานสวรรค์นะครับ
ครับ คือบรรยากาศดีมากนะ
อืม
ใช่ครับ
อืม
แล้วไม่แปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมเจอเก้นคล็อปถึงพานักเตะลิเวอร์พูลมาเก็บตัวที่นี่ค่อนข้างบ่อย
ครับ
นะขนาดในช่วงระหว่างซีซั่นก็ยังพามา
ต้องย้อนกลับไปก่อนนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีที่แล้วที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนะครับเมื่อปีที่แล้วก็มาที่มาเบย่าก่อนอย่างเงี้ยแหละ
ครับ อืม
อืม
เมื่อมกราคมที่ผ่านมาก็ไปอีกแล้วอีกรอบนึงเหมือนกันเมื่อตอนมกราคมเท่ากับว่ารอบนี้
ครับ
เป็นรอบที่3แล้ว
อืม
อืม
ที่ไปที่มาเบย่านะครับเจนคล็อปคงติดใจสถานที่นี้จริงๆนะ
<laughs>
อืมครับคือสถานที่มันค่อนข้างเป็นส่วนตัว
เออเออเออ อืม
นะครับมีสนามมีที่พักเนี่ยแบบปิดมิดชิดนะครับแล้วมันห่างไกลจากพวกบรรดานักข่าว
ครับ
ครับ
พวกปาปารัสซี่ด้วย
แต่อีกจุดหนึ่งที่ครั้งนี้จะไม่เหมือนครั้งอื่นคืออันนี้มันเป็นประเทศสเปนไง
อืม
อืม
เขามองว่านี่คือการมาปรับตัวอย่างแท้จริงเลยมาเป็นสัปดาห์เลยนะครับ
อืม
อืม
ครับ
ลิเวอร์พูลจะกลับเมลวูดอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะช่วงตั้งแต่วันจันทร์ที่ถึงนี้เป็นต้นไปแต่ว่า
อืม
ในตอนนี้อยู่สเปนประมาณ1สัปดาห์เนี่ยมันเรียกได้ว่าปรับร่างกายแบบเต็มสูบเหมือนกันนะ
อืมนะครับเรื่องของความคุ้นชินกับอุณหภูมิ
ความร้อน ครับ
ต่างๆซึ่งที่สเปนกับในอังกฤษมันก็แตกต่างกันอยู่แล้ว
ผมมองว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับเรื่องของการที่ไปทดลองปรับสภาพร่างกาย
อืม
ครับ
คือแต่ละทีมเนี่ยเวลาแข่งยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกผมมักจะเห็นกลยุทธ์ อยู่2อย่าง
อืม
อย่างแรกคือไปถึงก่อนวันแข่งล่วงหน้าสักนิดนึง
อืม
ครับ
ไปปรับร่างกายให้พร้อมแต่กลยุทธ์ของลิเวอร์พูลคือไปลองสภาพอากาศของสเปนในช่วงเวลาที่เพิ่งจบฤดูกาลนี่แหละ
ครับ
อืม
เรียกว่าเอาไปปรับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาวางแผนกลยุทธ์กันใหม่
ใช่และเดี๋ยวค่อยเดินทาง
อืม
ไปสเปนแต่ทีนี้จะไปที่มาดริดเลยนะตอนวันใกล้ๆไปอีกทีหนึ่งสักวันที่30 นี่คือ
อืมอืม ครับ
อืม
แผนงานของสโมสรลิเวอร์พูลในการเตรียมทีมในช่วงก่อนถึงนัดชิง
อืมอืม
อืมนะครับคือดูจากรูปภาพที่หลุดออกมาสีหน้ารอยยิ้มนักเตะทุกๆคนดูสดใสดู happy
เน้นในเรื่องของการผ่อนคลายนะ
นะครับอันนี้คือทางฝั่งลิเวอร์พูลไปกันที่ทางฝั่งของสเปอร์กันบ้างอันนี้ค่อนข้างที่จะ
ครับ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลย
สิ้นเชิงเลย
นะครับลิเวอร์พูลคือเลือกออกมาสัมผัสบรรยากาศของสเปน
แต่ไม่ใช่ว่าซ้อมไม่หนักนะก็ซ้อมหนักแต่บรรยากาศจะเป็นเหมือนจะไม่อยู่อังกฤษแล้ว
อ่า อืม
ไปอีกที่นึงเลย
อืมนะครับสเปอร์เนี่ย
ครับ
ไม่ได้ปล่อยให้นักเตะพักเลย
อืมอืมอืม
เน้นนะครับการตั้งแคมป์ฝึกซ้อมต่อเนื่องนับตั้งแต่วันที่ปิดฤดูกาลอาจจะมีพักบ้างนะครับวันสองวันแต่
ครับ
ใช่
พอพักเสร็จปุ๊บเขากลับมาเข้าแคมป์
เขาสั่งให้นักเตะมารวมกันที่ Anfield Training Center นะ
อืม
ครับ
ครับสนามซ้อมของพวกเขาในกรุงลอนดอนนี่แหละเน้นการรักษาสภาพร่างกายให้ฟิตเหมือนเดิม รักษาความเข้มข้น
อืม
ให้เหมือนเดิมจุดนี้สำคัญนะคือของลิเวอร์พูลเลือกให้ไปชาร์จแบตก่อน
5 วัน
แต่ของท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ยอารมณ์ประมาณว่ากลัวแบตหมดเสียบแบตค้างไว้ก่อนเลย
อืม
เน้นความเข้มข้นให้มันเสถียรที่สุด
โอ้โห
นะครับเป็นการเตรียมแผนก่อนลงเล่นนัดชิงชนะเลิศ
ครับเรียกได้ว่าเป็นการเดินเกมที่ เราอะรู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวการสู้กันต้องไปสู้กันในสนามจริงๆวางแท็กติกวางหมากแต่เนี้ยวางหมากในการเตรียมทีมก็แต่ละทีมก็วางไม่เหมือนกัน
อืม
ใช่ครับ
เนี่ย
อืม
ใช่ครับ
นี่อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่แสดงให้เห็นเลยนะครับแล้วเขาบอกว่า สื่อในอังกฤษนะครับบอกว่าสเปอร์เนี่ย ก็จะไปสเปนเหมือนกันแต่อย่างที่โบ๊ทบอกจะไปในช่วงก่อนถึงนัดชิง
อ่า
อืม
ก็คือจะเดินทางตามกำหนดนะครับวันพุธที่ 29 พฤษภาคมเ
ครับ
อืม
พื่อไปเตรียมทีมแล้วก็ปรับสภาพร่างกายที่นู่นเลย
เท่ากับว่าน่าจะไปถึงก่อนลิเวอร์พูลสักวันสองวัน
ใช่
ประมาณนี้ซึ่งสเปอร์คงกะใช้เวลา
เออ
ก่อนลงแข่ง 3-4 วัน
อืม
เพื่อเน้นร่างกายตอนนั้น
ใช่คือตามรายงานืข่าวนะของสเปอร์ไปวันที่
อ ม
29 อีกครั้งหนึ่งที่ไปกรุงมาดริดส่วนของลิเวอร์พูลไปสเปนไปแล้วใช่ไหมจะกลับเมลวูดแป๊บหนึ่ง
ครับ
และเดี๋ยวไปมาดริดอีกครั้งหนึ่งน่าจะวันที่ 30
อืมนะครับก็มีระยะเวลาที่มันคาบเกี่ยวกันแค่เล็กๆน้อยๆ
ครับ อืม
ครับ
นะครับอันนี้คือแผนงานเบื้องต้นที่ทั้งสองสโมสรใช้ในการ
ครับ
ฝึกซ้อมให้กับนักเตะในช่วงระยะเวลาประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับสภาพความพร้อมกันบ้างดีกว่าหลังจากที่
ครับ
ฟิตซ้อมกันไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับเรามีความพร้อมของทั้งสองทีม
ครับ
มาฝากกันนะครับว่ามันเป็นไปในทิศทางไหนบ้างแต่เขาบอกว่ามันเป็นสัญญาณดี
อืม
เนื่องจากนักเตะที่บาดเจ็บของทั้งสองทีมเนี่ยบางคนนะครับก็ทยอยหายเจ็บกลับมามีสภาพร่างกายที่ดีขึ้นและคนที่ดีอยู่แล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเพิ่ม
ครับ
อืม
นะครับเริ่มที่ลิเวอร์พูลก่อนนะคาดว่าน่าจะได้โรเบโต ฟิมิโนกลับมาฟิตสมบูรณ์ส่วนเกอิต้าเนี่ยอาจจะไม่ทัน
อืม
อืมนะครับเอานาบิเกต้าก่อนแล้วกันนะครับคนนี้ที่ว่าน่าจะไม่ทันเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะข่าวดีในที่นี้คือตอนแรกเจ็บนานกว่านี้
อืม
ตอนแรกคาดว่าต้องพัก2เดือนและอาจจะไม่ทันแอฟริกาเนชั่นคัพในช่วงเดือนปลายเดือนมิถุนายนนี้ด้วย
ครับ
แต่ว่าพอล่าสุดเหมือนทีมชาติกีนีเขาไปตรวจร่างกายใหม่ไปตรวจร่างกายและพบว่าอาการบาดเจ็บไม่ได้รุนแรงขนาดนั้น
อืม
อืม
เร็วกว่ากำหนดเยอะเลยแล้วเนี่ยนาบิเกต้าอย่างที่เห็นในภาพเมื่อสักครู่นี้กลับมาวิ่งได้แล้ว
ครับ
อืม
แต่เจนคล็อปก็ให้สัมภาษณ์ว่าอาจจะยังไม่พร้อมนะสำหรับนาบิเกต้าอาจจะยังไม่ทันนัดชิงแต่ก็รอดูกันไปก่อน
คือเราต้องทำความเข้าใจนะว่า
ครับ
ครับ
กลับมาซ้อมได้แล้วเนี่ยมันมีหลายระดับนะ
ครับ
บางคนเนี่ยส่วนใหญ่พวกการเตรียมทีม pre-season เนี่ยเขาจะเริ่มแบบไม่มีบอลก่อนถูกไหม
อืม
อืม
แล้วพอร่างกายเริ่มเสถียรแล้วค่อยซ้อมแบบมีบอลซึ่งกรณีของนาบีเกต้าน่าจะเป็นการซ้อมแบบเน้นวิ่งเน้นปรับร่างกายอย่างเดียวไปก่อนเลย
ใช่หรือถ้ามีบอลก็อาจจะเป็นบอลแค่รับส่งกับทีมสตาฟยังไม่ใช่การเป็นลงกับเพื่อนร่วมทีมแบบหนักๆนะครับ
อืม ครับ ใช่ใช่
อืม
ต้องเป็นไปตามทีละขั้นตอนแต่โรเบโตฟิมิโนอันนี้ค่อนข้างพร้อมกว่า
ข่าวดีนะ
ใช่เพราะว่าอันนี้เจนเขาบอกว่า อาการบาดเจ็บแบบ หายไปปลิดทิ้งแล้ว แต่ว่ากำลังไล่ระดับความซ้อมแบบเต็มรูปแบบขึ้นไปเรื่อยๆตอนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาคือ
อืม
70% เจนคล็อปคาดว่าวันศุกร์หรือว่าตอนที่เราพูดอยู่เนี่ยน่าจะแบบได้ 100% แล้ว
อืม
ดังนั้นมีโอกาสสูงนะครับที่น่าจะฟิตทันนัดชิงชนะเลิศ
อืม
ครับผมว่าการที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบชิงปีนี้
ครับ
ถือว่าแข่งรอบชิงช้านะปกติมันจะแข่งสัก20ต้นๆ
24 23อะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ เลื่อนไปแข่งช้าข้อเสียคืออะไรข้อเสียคือความเข้มข้นนักเตะบางทีมันหาย
มันลดลงไปบ้าง
อืม
แต่ข้อดีคืออะไรข้อดีคือถ้านักเตะคนไหนเจ็บอยู่
อืม
เจ็บในแบบที่ตอนแรกคาดว่าน่าจะฟิตไม่ทันรอบชิงอันนี้เพิ่มแกปขยายช่วงเวลา
ครับ ถูกต้อง
อืม
จากจะไม่ฟิตก็กลายเป็นฟิตทันแบบ 100% เหมือนโรเบโต ฟิมิโน
ครับ
เช่นเดียวกับของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับเขาบอกว่าสัปดาห์ที่แล้วอ่ะสเปอร์ได้แฮร์รี่วิงส์นะมิดฟิลด์นะครับรูปหล่อนะหน้าตาคล้ายณเดชน์คูกิมิยะเลย
ครับ เออ
นะครับเขาบอกกลับมาซ้อมเต็มรูปแบบแล้วแล้วก็สัปดาห์นี้อีก3คนก็คือแฮร์รี่เคนแยนแฟตองเกนแล้วก็ดาวินซอนซานเชส กลับมาซ้อมได้แล้วเช่นกันแล้วก็น่าจะ เล่นได้ในรอบชิงชนะเลิศด้วย
รูปเมื่อสักครู่นี้ก่อนรูปนี้ไงเราจะเห็นว่า3คนวิ่งเรียงหน้าสลอนเลยนะครับ
ครับ
อืม
แฮร์รี่เคนแฟร์ทองเกนแล้วก็ดาวินซอนซานเชส
ครับ
เป็นข่าวดีเพราะอย่างน้อยกลับมาซ้อมวิ่งได้แล้วนะครับ
แต่แฮร์รี่เคนเนี่ยให้สัมภาษณ์ด้วยนะครับแบบมั่นใจเลยประมาณ2ครั้งแล้วว่าน่าจะหายทันนัดชิงชนะเลิศ
อืม อืม
นี่ถ่ายกับเดวิดเบคแฮมเลยนะครับ
เออ
อืม
ขณะที่แกรมโรเบิร์ตนะตำนานของสเปอร์ยุค 80 เนี่ยบอกว่าได้คุยกับเคนในงานกาล่าดินเนอร์แล้วก็ถามว่าเฮ้ยฟิตทันหรือเปล่า
อืม
เคนบอกว่าฟิตทันครับเฮีย
เออ
สบายบือครับ
มั่นใจในตัวเองอย่างเต็มที่
เพียงแต่ พอมีบทสัมภาษณ์ล่าสุดของโปเชตติโน่โปเชตติโน่บอกว่าก็มีลุ้นทันจริงๆนะแต่ว่าพอชยังไม่ได้การันตีว่าจะได้เป็นตัวจริงเลยหรือเปล่า
อืมอืมครับคือเราต้องทำความเข้าใจว่าพอชเป็นอีกหนึ่งคนที่ เขาเล่นแผนไหนแล้วมัน work ก็มักจะใช้แผนนั้นอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ
นะครับอันนี้อาจจะเป็นแผนการของยูฟ่าก็ได้ที่ขยายระยะเวลาในการแข่งให้มันนานขึ้นเพราะหลายๆคนนะเรียกร้องมาเหลือเกินนะครับว่าอยากจะเห็นรอบชิงที่มันสมบูรณ์ที่สุด
เออ เอาแบบ11ตัวจริงงัดกันเลย
นะครับแล้วก่อนหน้านี้มันมีอะไรล่ะก็มีเรื่องของการล้างใบเหลือง
อืม
ให้มาแล้วครั้งหนึ่งนะครับที่มันอาจจะส่งผลกระทบมาสู่รอบชิงชนะเลิศด้วยเขาก็
ใช่ใช่
คลี่คลายเรื่องของใบเหลืองมีการล้างมีการปรับปรุง
ปรับกันไป
ใช่
แล้วก็เรื่องของระยะเวลา เท่ากับว่าในฤดูกาลนี้นะครับรอบชิง UCL เราอาจจะได้เห็นทั้ง2ทีมที่มีสภาพความพร้อมมากที่สุดเลย
และอีกส่วนหนึ่งผมมองว่าจบฤดูกาลนี้
อืม
อืม
จริงๆมีบอลทวีปใช่ไหมก็คือโคปาอเมริกาแต่ว่ามันไม่มีทัวร์นาเมนต์อย่างฟุตบอลโลกที่ทุกๆชาติต้องไปรวมกัน
ครับ
อืม
ต้องเร่งปิดซีซั่นให้เร็วที่สุดอันนี้มันเลยพอยืดเวลาได้เหมือนกัน
อืม ครับ
อืมโอเคนี่เป็นความพร้อมของทั้ง2ทีมนะครับแต่ก็อย่างที่ปีเตอร์โบ๊ทบอกไป
ครับ
นะแม้ว่ามันมีข้อดีนะครับหลังจากพักฤดูกาลจบซีซั่น 12 พฤษภาคมโอ้โหมีระยะเวลาในการเตรียมทีม 3 สัปดาห์นะมันมีข้อดีที่นักเตะหลายๆคนจะฟิตกลับคืนมาจากอาการบาดเจ็บแต่
ครับ
ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสีย
อืม
นะครับด้วยระยะเวลาที่มันนานขนาดนี้มันทำให้นักเตะหลายๆคนครับมันห่างหายจากการลงสนามจริงๆแล้วมันอาจจะทำให้กระทบกับฟอร์มการเล่นหรือเปล่า
ครับคืออย่างของสเปอร์เนี่ยเขาซ้อมต่อทันทีเลยนะ
ครับ
อืม
อืม
แต่ก็ไม่มี friendly match
ใช่ครับ
เข้ามาคั่นกลาง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นความเข้มข้นระหว่างการซ้อมกับความเข้มข้นในแมตช์ที่ทดลองแข่งเพื่อเตรียมกลยุทธ์
อืม
ครับ
เจอกับคู่แข่งที่ไม่ค่อยมีข้อมูล
อืม
อะไรลักษณะแบบนี้มันหายไปเหมือนกันซึ่งทั้งสองทีมก็มีปัญหาเรื่องนี้ด้วยในการหาทีมมาอุ่นเครื่องหลังจากที่
ถูกต้อง
อืม
จบฤดูกาลแล้ว
ใช่ครับคือสเปอร์เอง ผมว่าก็ <laughs> ไม่รู้ว่าหาได้หรือหาไม่ได้แต่มีการบอกกับนักเตะ เยาวชนพวก academy จริงๆต้องพักก่อนไปแล้วเพราะว่าจบ
อืม
อืม
ฤดูกาลไปแล้วแต่บอกว่าอย่าเพิ่งพัก <laughs> มาช่วยพวกพี่ๆก่อน
<laughs> เออเออ
เออ
คงจะต้องมาแบ่งทีมเล่นกันนั่นแหละ
เออ ครับ
ให้มันสมดุลกันไม่อย่างนั้นถ้าเตะแต่ขุมกำลังตัวจริงแบ่งทีมกันเตะมันก็ได้นะแต่ผมมองว่ามันเป็นบรรยากาศเดิม
อืมอืม
อืมมันคุ้นชินมันรู้กันอยู่แล้ว
มันไม่ใช่มันคุ้นชินอยู่แล้วแต่ต้องเอาสิ่งที่แปลกมาบ้างขณะที่ลิเวอร์พูลเองกับการไปสเปนนะครับก็ ข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคบอกว่าพยายามหาทีมมาอุ่นเครื่องให้
อืม
อืมอืม
อืม
ติดต่อพวกทีมจากลีกดัชอย่างพวกอาไซอักมาไป
อืม
ไม่มีการตอบรับกลับมาเพราะเชื่อว่าน่าจะบินไปพักผ่อนกันหมดแล้วสำหรับนักเตะเพราะว่าปิดฤดูกาลไปแล้ว
ครับ อืม อืมครับคือมันเป็นช่วงเวลาที่
ครับ
อย่างที่ว่านะครับฤดูกาลในลีกยุโรปหลายๆประเทศเนี่ยเขาเรียบร้อยกันไปหมดแล้วเสร็จสิ้นกันไปหมดแล้วถึงเวลาที่โอ้โหนักเตะหลังจากที่กรำศึกหนักมา 8-9 เดือนก็ต้องพักดัง
อืม
แต่
นั้นเนี่ยมันจะหาสักทีมหนึ่งที่มัน มีความเข้มข้นหรือว่าเป็นแบบทีมรุ่นใหญ่ อาจจะหายาก
ผมค่อนข้างเข้าใจกับสิ่งนี้นะเพราะว่าอันเราว่ากันตามตรง
อืม
ถ้าลิเวอร์พูลกับสเปอร์ยังไม่ทราบว่าตัวเองจะได้เล่นรอบชิงชนะเลิศ UCL
ครับ
มันก็เป็นเรื่องยากที่จะไปดีลกับทีมนู้นเฮ้ยมาแข่งอุ่นเครื่องกับพวกเราหน่อย
อ่า
มันก็ต้องทราบผลก่อนว่าเข้ารอบชิงชนะเลิศ
อืม
ครับ
แล้วพอทราบแล้วเนี่ยพอไปถามอีกทีนึง แต่ทีมที่เขาโดนอินไว้โดนเชิญไปเขาก็ปิดฤดูกาลแล้วจะให้มาแข่งแบบนี้มันก็
อืม เออ
กระไรอยู่เหมือนกัน
ครับคือจะมาแข่งโดยที่ ไม่ได้ซ้อมอะไรเลยมันก็เป็นไปไม่ได้คือถ้าเขาได้รับการเชิญมาแล้วเนี่ย
อืม ครับ
อย่างน้อยเขาก็ต้องเรียกนักเตะให้มาซ้อมก่อนอย่างมากกว่าวันหนึ่ง
เออ ครับ
แล้วก็เพื่อไปอุ่นเครื่องกับไม่ลิเวอร์พูลก็สเปอร์ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก
ใช่ใช่
ทีนี้ก็น่าจะต้องแก้ปัญหาด้วยกันนี่แหละหาทีมเยาวชนมาเตะด้วย
ครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นสมมติลิเวอร์พูลอาจจะต้องตามข่าวก็คือต้องหาทีม เยาวชนของท้องถิ่นที่สเปนเตะด้วยก่อน
อืม
อืมอืม
อุ่นเครื่องสักนัดหนึ่งก่อนที่จะกลับมาอังกฤษ
ครับ
ส่วนสเปอร์ก็อาจจะต้องเตะกับทีมเยาวชนของตัวเองแหละ
อืม
แต่จุดหนึ่งเนี่ยที่เขาบอกว่าอย่างน้อยก็โชคดีนะไอ้ปัญหาตรงเนี้ย
อืม
มันยังไม่เยอะเท่าไหร่ สื่ออย่างเทเลกราฟซึ่งเป็นสื่ออังกฤษเขาบอกว่าโชคดีที่ปีนี้ทั้งสองถ้วยเลยนะถ้วยใหญ่ถ้วยเล็กชิงกันเอง
อ
อังกฤษชิง
ื
อืม
กันเองเขาบอกลองนึกภาพสมมุติถ้าเป็นอังกฤษชิงกับประเทศอื่นที่เขาเพิ่งปิดฤดูกาล
มอืม
อืมอืม
อืม
หรื
อืมอืม
อยังไม่ปิดฤดูกาลอย่างเช่น
เกาโชเซเรียอา
อย่างเช่นลีกที่ยังไม่ปิดถ้าอย่างนั้นจะเสียเปรียบเรื่องความขาดความต่อเนื่องเลย
อืมอืม
ทันทีเลย
อารมณ์ประมาณว่าข้าไม่มีแต่เองก็ไม่มีเหมือนกัน
อืม
ในเรื่องของความเข้มข้น
อันนี้มันเท่ากันอังกฤษเหมือนกันไง
อ่าอ่าอ่า
อืมระยะเวลา
มันเป็นปัญหา ที่เสมอภาคทั้งคู่
เอ อคือเผชิญปัญหาด้วยกันทั้ง
เออเออ
ทั้งสี่ทีมเลย
สองทีม
อืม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 
ยูโรป้าเองเขาก็เขียนนะว่าโอเคว่าเตะก่อนแชมเปี้ยนลีก3วัน
ครับ
แต่นั่นก็เว้นไปเกือบ3อาทิตย์เหมือนกันมันค่าเท่ากันเลย
ถูกครับ อืม
เออนะ
คือเว้นเกมนานเหมือนกัน
ครับก็มีแฟนบอลตั้งคำถามมาอ้าว
ครับ
แล้วทำไม4ทีมนี้ ไม่ลองมาไขว้ เอามาไขว้แล้วอุ่นเครื่องกันเองนะครับคิดว่ายังไง
ผมว่าตามหลักฟุตบอลเขาก็ไม่ทำกันอยู่แล้ว <laughs> ถูกไหมแล้ว
<laughs> เออ
คิดอีกมุมหนึ่งนะถ้าเกิดว่ามันมีแมตช์อุ่นเครื่องเนี่ยคือเรากำลังพูดถึงการที่ว่าแมตช์อุ่นเครื่องมันทำให้มีความเข้มข้น
อืม
แต่ถ้าเกิดไอ้แมตช์อุ่นเครื่องเนี้ย
มันข้นไป
มันข้นไป
อืม
มันอาจจะเหมือนเชลซีก็ได้นะที่ทางบอร์ดบริหารไปจัดโปรแกรมเฉยเลยที่สหรัฐ
แล้วก็มีนักเตะบาดเจ็บ
โรเบร์ต ลอฟตัสชิกเจ็บ6เดือนอะไรลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นผมว่าของมันเนี้ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย
อืม อืม
แตกต่างกันไปจริงๆ
ผมว่าเขาไม่ได้ต้องการทีมที่ใกล้เคียงกันแต่ต้องการทีมที่ พอจะตบได้แต่ไม่ถึงขั้นว่า
อืม
ไม่หมูเกินไป
ไม่หมูกันไปแต่ทีนี้พอมันไม่มีทางเลือกก็อาจจะต้องแบบอ่ะไปทีมเยาวชนก็ต้องเยาวชน
ครับ
อืม
ให้มันเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยก็ต้องลักษณะแบบ
อืม
ใช่ใช่ใช่
นั้น
อืมนะครับนี่คือการวางแผนฝึกซ้อมการเตรียมทีมนะครับของคู่ชิงชนะเลิศ ยูฟ่า แชมเปี้ยนส์ลีกประจำฤดูกาลนี้
ครับ
อืม
นะครับผลจะเป็นอย่างไรเรามีระยะเวลาอีก1สัปดาห์ก็เดี๋ยวจะมีพรีวิว
ครับ
นะครับในวันก่อนแข่งด้วย
อืมอืมอืม
นะแฟนๆ Siamsport เจาะประเด็นก็ติดตามรายการของเราเอาไว้ให้ดีด้วยการกดปุ่ม Subscribe นะครับรอเอาไว้เลยนะนี่เป็นทั้งหมดของรายการนะครับ2ช่องทางในการรับชมเหมือนเดิมครับ
ครับ
Facebook แล้วก็ YouTube นะครับวันนี้ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเข้มข้นทุกบทวิเคราะห์เพราะเกมฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนามเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ